แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ
Wow.
และถ้าหากคุณเป็นมือใหม่นะครับ และมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นฟีฟ่าโมบายนะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามผมได้ในเพจได้แบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะครับผม
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับทวีวุฒิ Channel นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในแพ็คนะครับ UCL นั่นเองนะครับผมก็ใกล้จะหมดเวลาเต็มทีแล้วนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็มีเนี่ยไอ้ถ้วยสีม่วงๆเนี่ยครับผม ผมก็มีอยู่ประมาณ สองหมื่น นะซึ่งมันจะเคลมนักเตะได้หนึ่งคนนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมนะครับผมก็จะมาดูซิว่าตัวไหนที่จะเอามาน่าใช้น่าเล่นนะครับผม ก็ที่ผมมีไว้ในใจแล้วแหละครับว่าผมอยากจะได้นี่นะครับผมอเล็กซานเดอร์อเล็กซานโดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็ยังสองจิตสองใจนะครับว่าจะเอาโอดอยหรือว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนเอ้ยอเล็กซานโดไอ้เหี้ยยังพูดผิดตลอดเลย ก็เนี่ยครับ stat มันก็น่าเล่นนะเพราะว่าตอนนี้นะครับผมก็ อยากจะ เพิ่มกองหลังนะครับผมก็ตอนนี้อยากจะอุดหลังนะครับตอนนี้หลังรั่วจัดจัดก็ก่อนที่เราจะเคลมนะครับเราก็จะมาเปิดไอตัวฟีฟ่านี้นะครับผมได้หกครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในหกครั้งนี้นะครับผมจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับเชสนี่นะครับผมแล้วก็ชีเวลอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง rate ได้ตัวแพงๆเอ้ยตัวดีๆมันก็น้อยนะครับผม ก็ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปนะครับแปดถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เราจะได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า FIFA Mobile นะครับเขาจะใจร้ายขนาดไหนนะเรามาดูอันแรกกันเลยนะครับทุกคนนะ มาครับมาลุ้นไปด้วยไปพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับเอาเลยครับว่าแล้วก็กดเลยนะครับผมกดเลยครับ มาครับผมขอตัวดีๆแพงๆ stat เยอะๆนะครับ เฮ้ยทำไมมันวอล์กนานอย่างวะค้างเหรอ มาแล้วครับ ซี บี เชลซี อ๋อคริสเตียนเซน เฮ้ยตัวนี้ก็น่าใช้อยู่นะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับน่าใช้เลยแต่เดี๋ยวนี้ถ้ากองหลัง stat น้อยมันก็สู้เขาไม่ได้แล้ว เยอะเจอ ยู ซี บี โอ โยกหลบทีเดียวก็หายแล้วครับผม มาเลยครับ ยู ซี บี โอ นี่เป็นอะไรที่ปวดหัวมากเลยนะครับผมเวลาที่เจอนะ อ๋อได้อันดับที่สามนะที่เราได้มานะอยู่ตรงอันดับที่สามพอดีเป๊ะเลย มาครับ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปกันเลยนะครับผมว่าเราจะได้อะไรไปครับจัดไปอีกชุดหนึ่ง มาครับใบที่สองกันแล้วนะครับผม มามันยังไงก็วอล์กครับกดไปเลยกันดีกว่านะครับผมกดเลยครับ มา ธงชาติครับ เอส ที ใครวะ บิลมาโควิด อะไรสักอย่าง นี่แหละ มันคือใครวะทุกคน ไหนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ใบสุดท้ายสุดเลยนะ ใบล่างสุดเลยครับ แปดสิบห้า โอ้โห มาครับ อีกใบหนึ่งเลยครับผม ขออย่าให้ได้ตัวเดิมนะครับ ขอเป็นตัวใหม่นะ เพราะอ่านชื่อมันไม่ออก มาครับ กดเลยครับผม วอล์กมาแล้ว มาอีกแล้ว ผมว่า โอ้โห สองตัวเต็มเต็ม บีมานชวิต มาจนจะอ่านชื่อได้แล้วเนี่ย ชื่อมันประมาณนี้แหละครับผม ผมว่า ใบต่อไปกันเลยครับผม มาครับ มันออกไปสองตัวละ หมดแล้วครับ ขอแบบเชสนี่ ใบนี้ผมมั่นใจว่าจะเป็นพวกแบบว่าเชสนี่อะไรพวกนี้นะ มาดูกันครับ น่าจะใช่นะ เชสนี่ชีเวล ท่องไว้ครับ เชสนี่ชีเวล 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 กด เชสนี่ชีเวล กดแล้วครับ เชสนี่ชีเวล เชสนี่ชีเวล เชวิช no ไม่ใช่แล้ว โอ้โห แฮตทริกเลย ยิ่งกว่าโรนัลโดอีกนะมึงน่ะ มาโคตรเยอะเลย บ้า เฮ้ย สามตัวแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ออกจากเกมแป๊บนะครับทุกคน เดี๋ยวผมออกจากเกมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราลองลองออกจากเกมดูก่อนนะ มาครับ เข้าเกมใหม่มาแล้วครับทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอโหลดหน้าเกมแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่า rate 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 ฟีฟ่าโมบายถือว่าแย่จะจัดหรือว่าแย่กับเฉพาะแบบว่าคนเติมน้อยหรือว่าคนไม่ค่อยเติม อะไรพวกนี้หรือเปล่า ผมก็เข้ามาเล่นทุกวันนะ EA ก็น่าจะจดจำ ไอ ดี ผมได้นะครับ มาครับ ลองกันใหม่นะครับ มาครับ ใบที่ห้าแล้วมั้ง ใบที่ห้าแล้วครับผม มาเชสนี่เนี่ย หน้าตาแบบเนี้ยมาหน่อยสิครับ เนี่ยชีเวลครับ มาชีเวลครับ มาเลย ตัวนี้ก็ยังดีนะครับ เอาไปขายได้อะไรได้นะ มาดูกัน มา ลองดู กดแบบเผลอๆ เออเออไปที มา ใคร วอล์กละ วอล์ก ไม่ ไม่ใช่แล้ว เยอะเกินไปแล้วครับผม โอ้โห ของฟรีก็ขอดีๆหน่อยก็ได้มั้ง ไม่มีกำลังใจเล่นเกมแล้วเนี่ย โอ้ อีกสุดท้าย ท้ายแล้ว เรทโคตรแย่เลยครับ ถ้าคลิปนี้ถึงหู EA นะครับผม ว่าผู้เล่นกำลังจะหมดกำลังใจเล่นแล้วนะครับ มาดูครับ ใบต่อมาก็ได้ตัวเดิมครับผม มาครับ ขออีกตัวหนึ่งแล้วกัน เอาให้มันแบบว่าลกเซิร์ฟไปเลยตัวนี้ มาให้เวลามันสักนิดนึง มา มาเลย ธงขึ้นตัวเดิมมา เอ้ย เปลี่ยน อ๋อ ราบิออส โอ้โห เราเพิ่งหามาสลับกัน สองตัวนี้ก็ยังดีนะ สลับกันไปสลับกันมาให้เราได้ลุ้นบ้างดี โอเคครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ยังเหลืออีก สามพัน กดได้อีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวกดอีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อจะได้ตัวใหม่บ้างนะครับผม แลกอเล็กซานเดอร์อาโนมาก่อน เอ้ย อเล็กซานโด โอ้ย พูดผิดตลอดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวแลกอีกรอบหนึ่งก่อนนะ โอเคครับ มีประมาณนี้นะ มาครับ มาลองเปิดกันดูเลยนะครับผม มา กดเลยครับผม อย่างรวดเร็ว ยังไงมันก็วอล์กอยู่แล้ว ธง เยอรมนี เอส ที โอ้โห เห็นแวบๆว่าอยู่ข้างล่างสุดเลยนะเนี่ย ใช่ไหม แอนดี้มันนี่ อะไรเนี่ย แอนดี้ ไปดูดิ อยู่ข้างล่างสุดนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวเช็คแป๊บครับ นั่นไง โอ้โห เลทดีจัด ประชด แล้วเดี๋ยวผมให้ทุกคนนะครับ สังเกตหน้ามันนะครับผม โอ้ มันมันกำลังจะบอกว่า EA โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู สิ่งที่เราจะแลกจริงๆกันเลยดีกว่านะครับผม ถือว่าเป็นแพ็คค่าเวลานั่นเองนะ มา สามตัวนี้ครับผมที่เราจะได้เคมมานะครับผม เดี๋ยวไปไล่ดูทีละตัวกันเลยนะว่าตัวไหนหน้าแรก แต่จริงๆก็จะมา แต่จริงๆก็จะมาแลก เอ่อ อเล็กซานเดอร์ โอ้ย อเล็กซานโด โอดอยนะก็พลังงานมันน้อยไปหน่อยนะครับผม เล่น เล่นจริงไม่ได้ เป็นตัวจริงไม่ได้ครับ เพราะว่าผมจะเอามาเป็นตัวจริงดีกว่านะ ก็เอามาเป็นตัวสำรองได้อยู่ แต่ว่า อืม เอาไว้ก่อนครับผม มันหาซื้อได้อยู่ครับ แค่สี่ล้านเองนะครับผม ต่อมานะครับ เป็นตัวนี้คริสเตียนเซ่นเหมือนกันนะ เอ่อ ตัวนี้เล่นได้ เล่นดีเลยแหละ น่าจะดีด้วย น่าจะคุ้มค่าอยู่ครับผม แต่ว่า อืม มันน่าจะหาลิงก์กับทีมยากนะครับผม ซึ่งค่าเคมีคอลผม ผมเป็นคนที่แบบว่า อืม ต้องเอาแบบให้มันเต็มอะครับผม ไม่ชอบแบบค่าเคมีน้อยนะ มา เดี๋ยวมาดูอเล็กซานเดอร์ อเล็กซานโด เออ เนี่ยครับผม น่าเล่นนะครับ แต่ไม่รู้จะหลงไหมนะ แต่ต้องลองเอาไปดูก่อนครับ ยังไงมันก็ฟรีนะ ไป รับไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาลากันไปด้วยการเปิดแพ็ค การ์ดของอเล็กซานโดก็แล้วกันนะครับผม และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่ดูมาจนจบนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม